จะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ
โอ้คอยแต่ โอ้โหเหี้ยล็อกเลย ว้าวคอยล็อกเลยเบ็ด ปาโม้ให้หน่อย
โอ้ย <laughs> ครับ
เหี้ยแม่งล็อกล็อกอยู่เลย
เออโทษโทษ ลงมาแล้ว
มาแล้วเวท
ตรงนี้ก็มา
ข้างในตัวหนึ่งอะเวท กระเบนบินข้างในตัวหนึ่งเมื่อของชั้นสาม
เอา
ชั้นสามฝั่งนี้
อุ้ย
ดูดิใช่
Watch out!
ตัวบัตรเอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยข้างหลังอีกอ๋อ
เฮ้ย โอ้โทษโทษ อืม มีตัวยิงไกลไหม เนี่ย ตัวนี้ตัวนี้อย่าเพิ่ง อืม ไปใครไม่ได้
เอากระเบงใครบนบ้านเนี่ยพี่ผมปล้นเลย
เอเบ เอเบทำไมอ่ะ
สองอะ เมื่อกี้ผมเห็นมันบินอยู่หน้าพี่ตัวหนึ่งเอ้ยไอ้มันตกคนโดนแล้วเดสโซนตายแล้วนะไอ้หมอนั่นน่ะ
อันนี้อยู่ข้างหน้า
อุ้ย เวอร์
เกิน
เดี๋ยวกระเบง
ชาร์จเลยวะ ครบด้วยนะ
กระเบนมันใกล้หมดแล้ว เอ้ยกระเบนลงเขา
ทำไม่ได้วะ
เฮ้ยเอาดีพี่ผมทำได้นะผมทำบ้าง
เอาดิ
ให้เอาปะ
อุ้ย เนี่ยแถวนี้
เกินกัน กูรอด ตายว่ะเฮียจัด
โอ้
หมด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 
แผนกูไอสัตว์กูผู้เพื่อเสียสละ
ศพใครไม่รู้ขอปล้นของหน่อยนะครับ <laughs>
เฮ้ยป๊อกใจเย็นนะ
ไอ้อันนี้อันนี้ศพมันอันนี้ศพมัน B B B L G ศพมัน B B L G ศพมัน
ยาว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 
เอ้ยเอาไอ้หำดำตายละ
มารับไม่ได้ดิ
เรียบร้อย พี่อยู่ไหนอะ
บอกพาไปพาไปเก็บของกันเลย เอาเบื่อ
โอ้กระเบนเต็มเลยขอไป ขอไปเปลี่ยนกระเบนกันตัวนี้น้ำมันหมดเลย
ชอบพี่วิ่งตัวแล้วก็ไอ้นี่ ขับตัว
คืออะไร
เลือกกันเลยโอ้ตัวนี้เต็มเปี่ยมเลยไปแล้ว มันไฟลุกแล้วอ่ะ ไฟลุก
เฮ้ยใครยิงกูวะสัตว์
เฮ้ยใครขับเครื่องร่อนวะน่ะ
วะเหี้ย
มีมีตัว มีตัวนี้
Watch out!
มันมันแล้วก็มันมันข้ามมาบ้านตรงข้ามบ้านหนึ่งอ่ะเนี่ยบ้านเนี้ย
ใช่
Marked a location. Watch out!
นี่นี่
น่าจะบ้านผมตัวนึง เอาไปที่ ใช่แล้ว แล้วเฮีย มาไงวะเนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ว้ายกูเสียวชิบหายตอนพี่กูโยนกู ได้เงาหมวกผมหายเลย
อ่ะ
นี่ผมก็ไม่ได้ยืนนิ่งนะผมอะ
มันเล็งนอรอนานแล้วเหรอ
น่าจะใช่ ดาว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  ว้า ว้าว อุ้ยโอ้โหมันลากร้อยมันอยู่ตรงไหนวะ
อะไรข้างล่างหรือข้างบน
สวยครับ ฝั่งโน้นฝั่ง
นู่นอีกตรงจานอีก
โอ้เยอะจัด มาทำอะไร
มาสับเหรอ
นี่ทางเขียวด้วย ข้างเขียว สวย ไอ้สัตว์ เล่นปืนอะไรวะวะ อาวัดอ่ะ พี่เบอร์สี่ไม่ได้เลยตัวเหี้ยอย่าประคบอยู่มาพี่อ่ะ ตายเลยพี่เบอร์สี่ออกเลย ป้ายเหรอ ป้ายบนนะ เลขกันดิ โอ้โหนี่ไอ้หมดเลย
Watch out!
เดี๋ยว ร่วงแล้ว ตายอะ ไอ้เหี้ยเข้า ไอ้เหี้ยไม่ทัน
Help!
ไอ้สัตว์วงแรง
มันพร้อมเลยอ่ะ <laughs> โผล่มานี่เจอโป้งโป้งเลยอ่ะ
ตีบอกแท้เลยเฮียรอลากเลยเฮีย
นี่คือ หลัง มาไงวะเนี่ย มันยังน้อง เออแปลว่าน่าจะนอนติดเลยนะ หิน หินไหนสักหินแหละผมว่า นี่ไงนี่ไงขวาขวามือพี่เอกที่สุด
นี่นี่ขวามือ
สวย นอนติ่มกันหมดเลยอ่ะ <laughs> ไม่สูดด้วย
Victory belongs to us.
ขึ้นพาขึ้นพาขึ้นพา
We're the best.
จะ
ไม่ใส่ชุดชีสว่ะแม่งใส่ชุดนี้ดีกว่า